สวัสดียามเช้า หกโมงสิบห้านาที วันนี้เรามีโอกาสที่จะมาวิ่งกันนะครับ กึ่งเทรล วันนี้เราจะไปเทรลกันนะครับ ก็มีสมาชิกมาจากเชียงใหม่นะครับ เดินครับ หน้าสถานีตำรวจภูธรแม่เจดีย์สวัสดีครับพี่ มาจากไหนครับ
มาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่แล้วครับ นี่
มาจากเชียงใหม่
ท่านหลีนะครับ โกเก่งครับ วันนี้เรามีสาวๆมาด้วยนะครับ น้องจ้ม
มาจากอำเภอเมืองค่ะ
<laughs>
ประชานิดหน่อย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาพ่อท่านไปหลาห้วยนะครับ อยู่ฟาโดนะครับ อยู่หลาห้วย
วันนี้จะไปโคเจนะคะ
เดี๋ยวกันเราจะยาวๆกันไปนะครับ โอ้โห
สนาม
แข็งแรงกันมากนะครับ
ข้างล่างส่วนใหญ่เป็น single track
เนินก็ไม่หวั่นเป้งอันตราอีกแล้วนะครับ เช้านี้เราเจอกันอีกแล้ว
เรามีเจอรอบเช้า
น้องส้ม
ทรงแบบคนบ้าๆส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ คนบ้าๆวิ่งเยอะ
พูดปกติที่สุดแล้วใช่ไหม
เช้าเช้าอากาศบริสุทธิ์นะครับ
ก็ไม่พอกันนะครับ แต่ว่าคือทรงดูแบบทรงทรงเป็นคนธรรมดาสุดอะนอกนั้นนี่แบบโห
พากันมา
ยิ่งไอบอยเยอะ บอยนี่เป็นรุ่นน้องผมที่ชลบุรี เจอกัน
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เขตของวัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นทางขึ้นพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายแล้ว แรกๆแรงยังดีกันนะครับ อัดเข้าไป ตอนนี้เป็นเขตของวัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายแล้วนะครับ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว ถึงวัดนะคะ ยังไม่ถึงปลายทาง แค่ถึงวัดก็หอบแล้ว
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศอากาศของที่นี่
อากาศดีมากค่ะ แต่กำลังถามตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ
แต่ตีสาม
จากเชียงใหม่มานี่ แล้วก็มานอน
ถนนดีนะครับถนนดีไหม
ถนนดีมากค่ะเสร็จแล้ว ถนนเสร็จแล้ว
ถนนสวยด้วยนะครับ เส้นหนึ่งหนึ่งแปดมาทางเชียงรายเชียงใหม่
ถนนสวยค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราก็จะพาขึ้นไปบนพระธาตุ ด้านบนนะครับ
ขึ้นไปบนพระธาตุกันค่ะวัดก็สวยมาก
ตอนนี้เราขึ้นมาได้ครึ่งดอยแล้ว พระธาตุม่อนพระเจ้าหลายอยู่ข้างบนนู่นนะครับ
แต่ทางอย่างเขาไม่แก้วข้อดีอย่างคือ
เป็นเส้นทางเนิน สบายสบายยืดยืดไปกันไป ยามเช้าสนุกมากนะครับเหงื่อออกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกทางนี้ไปม่อนพระงามทางนู้นไป บันไดพญานาค
แยกกี่บาทไม่รู้ว่าจองไว้ก่อนจะมาเพราะ เหนื่อยครับ
เหนื่อย
เพราะว่าตั้งใจแบบว่าเออมาแล้วจะได้หาเรื่องมาซ้อมเทรลที่นี่
เส้นทางของเราเป็นเนิน
ก็คิดว่าจะจะได้ขึ้น
ไปเรื่อยๆนะครับ
มารู้ตอนหลัง
พาสมาชิกจากเชียงใหม่
เชียงราย นะก็มาเพราะว่าผมผมไม่เคยมาเชียงราย
มาเดินขึ้นดอยกันนะครับ
ก็เลยเอ๊ะไหนๆก็ หาเรื่องมาเชียงรายด้วยเลย ข้อดีคือ
เราจะขึ้นไป
มันจำลอง
พระธาตุก่อนนะครับ
สภาพสนามแข่งเกือบ
แล้วหลังจากนั้น
เกือบทุกสนามอ่ะไว้ในเขาลูกเดียว
เดี๋ยว เราไปพระงามเสร็จเรียบร้อย
แต่ช่วงมันจะสั้นๆสั้นๆพวกสายวิ่งเขาก็จะซ้อมกันที่นู่น
สามลูกนี้นะครับ
แต่ทีเนี้ย
นู่นครับเราจะไปทางโน้นครับสามลูก
ก็จะได้ได้ ทางถนนแล้วก็ทางเทรลในเขาลูกเดียวกัน มันก็จะ
ตอนนี้เราไปทางรถก่อนเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราไปทางเทรลกัน
มันใช่เพราะว่าความสูงพอๆกันแต่ว่าระยะสั้นกว่าครึ่ง
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ บนพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนะครับทางที่เราจะเห็นดอย
พอชันกว่าเนี่ยไอ้ขาขึ้นอ่ะเหนื่อยอย่างเดียวไม่เท่าไหร่
ฝั่งนู้นเป็นดอยหนอกนะครับ
แต่ตอนขาลงลงมาพร้อมฝนตก
แล้วก็ดอยหลวง
เพราะสนุกบอกเลย
ฝั่งนู้นเป็นดอยหมอกนะครับ
ลื่นนะพี่แล้วเบรกยากด้วย
ก็
หมอกเยอะ
แต่ลงกันมาสี่คนเพราะว่าจะขึ้นไปแค่สี่คนเวลาลงก็แบบทิ้งช่วง
วันนี้ จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพระธาตุ
เผื่อไหลเผื่อ
ที่เราขึ้นมานี่มีหมอกนี่จะสวยมาก
วิ่งจะได้ไม่ชน ยิงยาวลงมาเลยปุ๊บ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  ลงมากับน้ำตกน้ำมันมาเป็นน้ำตกเลยอะเพราะน้ำมันลงฝนตกเยอะ
นี่ครับ เป้งอัลต้า พระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย ยามเช้า สวยงามมากนะครับ
แต่ชอบนะโดยตัวแล้วก็ตอน ผมชอบหมอกหน้าฝนนะเรื่องเรื่อง ชอบหมอกหน้า
ตอนนี้เราก็มาชมวิว
ตอนนั้นไปเขาดงพระจันทร์ก็
ชมทัศนียภาพ
ช่วงมีฝน
รอบๆ
แต่ตอนขึ้นตอนลงอะฝนหยุดแล้วแต่ มันจะแฉะแฉะ
ตอนนี้เราลง บันไดนาคกันนะครับ ประมาณสามร้อยแปดสิบขั้น
แต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพถ้าไปเรียนที่พระนครเหนือแล้ว
โอ้
แล้วถ้าพักแถวพระนครถ้าพักอยู่ย่านนั้นอ่ะ
คุณหลีครับคุณหลีลงไปเลยครับ
มันก็ ข้อดีหน่อยคือมันลง มันไปราชบุรีง่าย
อ๋อ
คือคือมันนิดเดียวก็ออกราชบุรีก็
เร็วน้องส้มลงมาเร็ว
ก็ออกนครปฐมแล้ว
โอ้โห บันไดที่นี่โหดมากค่ะ
น่าจะได้ไปซ้อมเขาแหลมเขากระโจม
ตอนแรกพี่กะจะให้ขึ้นทางนี้แหละแต่เกรงใจ
โอ้ค่ะพี่ คือ กลับเลย บอกพี่พี่ก้าวพาหนูกลับเลยขาสึกเลย
ลงไปแล้วครับนู่นครับลงไปแล้ว ลงกันมันเลยครับ
แล้วตัดภาพมาที่เรา
ไหวไหมครับน้องส้ม
เหมือนจะค่ะ แต่ก็ได้อยู่
ลงบันไดโคตรเหนื่อย
โคตรเหนื่อยค่ะ ไอ้เมื่อกี้ว่าเหนื่อยแล้วนะคะ ว่าทันแล้ว อันนี้ก็คือโหดมาก
เราลงมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงบ้างครับคุณหลี
โอ้โอเคครับใช้ได้ครับสนุกเพลิดเพลิน
มากับพี่เอสล่าสุด
อืม
บรรยากาศโอเคสถานที่โอเคนะครับ
ใช่ครับดีมากเลยครับชอบ วิวสวย
การกา
นะครับ นะครับ
แต่แต่ถ้าลงพระนครเหนือเป็นหลัก
เราจะเริ่มกันแล้วนะครับ รองเท้าพร้อม
นอกจากจะใกล้ราชบุรีเพื่อไปซ้อมเขาแหละ ง่ายแล้วมาซ้อมฝั่งตะวันออกก็ง่ายเพราะมันออกผ่าน ถนนแล้วก็ออกมาพระราม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทางทางเทรลนี้นะครับไปม่อนพระงาม ตอนนี้เราขึ้นเนินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปม่อนพระงามกันก่อนนะครับ
ไปงอนพังงานก่อนแล้วก็ย้อนกลับมานี่เพราะเดี๋ยวเราต้องลงตรงนี้ใช่ไหม
เลยไปเส้นนี้ ใช่ครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงศาลา กลาง
แสดงว่าตั้งแต่เรามาตอนนู้นยังไม่มีใครมา
หุบเขา ก่อน
เพราะผมเป็นคนลากเก้าอี้เขามาถ่ายรูป
ตอนนี้เราถึงศาลากลางดอยครับผม อีกนิดเดียวครับโกเก่งน้องส้มขึ้นมาแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ เพลงพี่เบิร์ดต้องมาแล้วค่ะ
ศาลาตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิว จะเห็นม่อนพระงามแล้วก็ เขื่อนดอยงูนะครับ
อืม
เขื่อนดอยงูครับ
ใช่
ลังกาหลวง อยู่ด้านหน้าครับ
เป็นไงบ้างโอ้ยอันนี้แห้ง
ม่อนพระงามก็อยู่ตรงโน้นครับ
โอ้โห น้ำ
ที่ห้าโล ห้าโล ห้าโลตอนนี้ห้าโลนิดๆแต่ผมว่าจะจบประมาณสิบเหมือนกันนะครับ
มีพี่หลีครับพักแล้ว
มันจบประมาณสิบ
<laughs> ชื่นใจจังเลย <laughs> มีห้องน้ำด้วยครับ ตรงนู้นห้องน้ำมีนะครับ ใช้บริการได้ ตอนนี้เรามาเก็บภาพกันที่ จุดชมวิวม่อนพระงามนะครับ ว้าว วิวร้อยล้าน
โอเคนะ เหมาะกับรูปโปรไฟล์มากครับ
เยี่ยมมากอ่ะนี่
ลองดูลองดู
เอาลูกมา เอาโทรศัพท์มา บัง
วิวร้อยล้าน
อยากคือนั้นเขาก็หลบกัน มันจะพบ
ที่นี่ม่อนพระงาม ตอนนี้เรามาถึงม่อนพระงามเรียบร้อยแล้วนะครับ พระพุทธรูปสวยมาก ฝั่งนู้นเป็นดอยหมอกก็ยังมีหมอกอยู่เลยครับ ณ เวลานี้แดดเริ่มออกแล้ว โอ้ย เห็ดพี่น้องหลาย หลายจริงๆ ทางเที่ยวของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดินกันง่ายๆ สบายๆ เดินบ้างวิ่งบ้าง เห็ดด่าน หรือเปล่า <laughs> เห็ดออกเยอะแล้วครับโซนนี้ ขึ้นขึ้นลงลงตามพื้นที่ ที่นี่ก็จะเป็น เส้นทางไป เมืองเก่าของพระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย ก็ประมาณสอง สองภูเขา ประมาณนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลง ฝั่งนู้นก็เป็นเหว เหวลึกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ระยะของเราก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลสามสิบ เป็นป่าสมบูรณ์นะครับ ก็จะไม่ให้ชาวบ้าน ขึ้นมาโดยพลการ ถ้าจะขึ้นมาก็ มาทางเส้น ทางเข้าวัดอย่างเดียว ที่เหลือก็จะเป็นทางปิด แต่ว่าถ้าเราจะขึ้นมาก็ต้องเป็น เดินเท้าอย่างเดียว ตอนนี้ขึ้นกันแล้วนะครับขึ้นกันแล้ว
แล้วแล้วทางโน้นอ่ะเนินนั้นน่ะไปไหน
อ้อมเฉยๆ ดูน้องส้มปิดท้าย เมื่อวานไปขุนช้างเคี่ยนมา ค่อยๆมา ตอนนี้เรามาเจอสามแยก ขึ้นไป ดูจุดชมวิวกันนิดนึง
ดูอ่ะ
พระพุทธรูปบนยอดดอยครับ
ผมก็มาเที่ยวผม
เออ
ผมใจจริง
เออเดี๋ยวเขาก็เจอแอลหานี่กัน ไอ้เบิ้มอ่ะ วิ่งแหงวิ่งแหง เออไม่ใช่ไอ้เบิ้มใช่ก็
เบิ่มมาแหละ
ไม่ใช่ไอ้บอยที่ปลายอ่ะ
ที่ไป
เราพักกันนิดนึงเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะ
เพิ่งมาดูผมเพิ่งมาไล่ดูมาตอนมาทำงานที่นี่
อ่า
ไล่ดู
ตอนนี้เราขึ้นมาเมืองเก่าของพระธาตุพระเจ้าหลายอีกแล้วนะครับ พระพุทธรูปครับ
แบบแบบนั่นเลย ที่เห็นนั่นนี่ไงตั้งไว้รูปแบบ
เราก็จะเจออิฐ
สโลสโลไลฟ์
เนี่ยครับเป็นอิฐใหญ่เนาะถ้าพูดถึงเนาะ
เออ
ยิ่งขุดก็น่าจะยิ่งเจอ
อิฐโบราณ อืมอิฐโบราณ
เนี่ยอิฐโบราณ เมื่อประมาณสักเจ็ดแปดร้อยปี หรือว่าพันปีก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นหลุม
หลงไปดูบ่อ
ภูเขาไฟเหมือน
ปล่องภูเขาไฟโบราณนางเมาะ
ดอยเมาะ ดอยแม่นางเมาะ
เป็นบ่อน้ำโบราณ
กันยาปีที่แล้วมันใช้มันจะครบปีแล้ว
เส้นนี้ลื่นหน่อยนะครับ
ดอกจะหมดแล้ว เตรียมตัวกลายร่างไปเป็นอาจารย์เลย
คิดดูแล้วพวกอีลินมันวิ่งลงได้ยังไง เออ
ตอนนี้ภารกิจของเราจะไปเขื่อนดอยงูกันต่อนะครับ ตอนนี้ระยะของเราก็อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสามหก กิโล จริงๆแล้วไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เขื่อนดอยงูก็อยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ว่า ปัญหาคือมันทางลงครับ มันไม่มีทางลง เราก็ต้องไปตามเส้นทาง เส้นทางนี่ก็ น่าจะอ้อม อ้อมดอยฝั่งนี้อยู่ รุ่นนี้เรามาครั้งที่สองนะครับ แรกๆจำเส้นทางไม่ได้ ก็มาเรื่อยๆก็จำได้อยู่ นู่นครับเขื่อนดอยงู เส้นทางก็ด้านหลังที่มาก็เป็นประมาณนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เดินกันไปครับ มาครับ เป้งอันต้า มาเรื่อยๆ บอกว่าทาง เนินเนี่ยชอบ ตอนนี้เราใกล้จะถึง ถนนแล้วครับ ถนนอยู่ข้างล่างแล้วแต่ว่าหาวิธีลงยังไม่ได้ต้องไปตามทางก่อน
พี่ถ่ายรถดิเดี๋ยวให้วิ่งลง
เอาละครับดาวฮิลไปเลย โอ้ยโซนนี้เป็นหินหน่อเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ หินใหญ่มากเลยอยู่กลางถนนจะกลับบ้านก็ยังไงอยู่นะ
ใหญ่มาก
ไปแล้วครับน้องส้มดาวฮิลไปแล้ว เดี๋ยวเราตามไป ดาวเสร็จแล้วขึ้นต่อ เอา ลัดเฉย ตอนนี้เราออกมาเส้นถนนใหญ่แล้วนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นเขื่อนดอยงูทุ่งยาว ของ บ้านแม่ขจานนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเราลงมาจากไหน จากนู่นนะครับป้ายแดงนู่น ฟอบลงมา ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วครับ น่าจะอีกประมาณยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบห้าวะห้าโล ห้าเค วิ่งอ้อมนู่นนะครับ ข้างบนเป็นม่อนพระงาม